สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการใหม่ของเรานะคะ ชื่อรายการ Two Moms ค่ะ พบกับคุณแม่ต้นหอม
กับมามิคลอเดียนะคะ
ค่ะ รายการนี้นะคะเราก็เอาคุณแม่สองวัฒนธรรมมาเจอกัน อันนี้เป็นวัฒนธรรมไทยมามี่คอเดียเนี่ยก็จะเป็นสิงคโปร์
ใช่ค่ะ
นะคะเราจะทำรายการให้ดูพัฒนาการของเด็กนะคะ แล้วก็คลอเดียเนี่ยจะให้ความรู้เรื่อง
ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะเราก็จะสอดแทรกนะคะ เผื่อว่าคุณแม่ดูหรือว่าน้องๆหนูๆที่ได้ดูรายการเราจะได้จดจำไปใช้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าสามภาษาที่เด็กๆอาจจะต้องจำเป็นในเมืองไทยนะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ซึ่งวันนี้ อี พี แรกของเรา เราจะพาไปไหนคะมามิ
ไปหมอฟันนะคะ <laughs> จริงๆเด็กก็ต้องเริ่มหาหมอฟันตั้งแต่อายุสองขวบ
ลูกเราคือปกป้องก็จะสามขวบแล้ว ส่วนคุณทาร่านี่สี่ขวบแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าเรามาหาหมอฟันเนี่ยช้า เพราะว่าเรามัวแต่ไปนึกถึงเรื่องภูมิแพ้แม่ๆค่ะ การไปหาหมอฟันครั้งแรกเนี่ย พอเราได้รู้ว่าคุณหมอบอกว่าเด็กต้องหาหมอฟันแล้วนะ เอาเป็นว่าคุณแม่ต้นหอมเครียดมากค่ะ
มันน่ากลัวนิดนึงเนาะสำหรับเด็กด้วยอ่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ก็ยังกลัวเลยอ่ะ
ลูก คือถ้าถ้าลูกไปตั้งแต่เด็กๆอ่ะอาจจะโอเค แต่บังเอิญทาร่าสี่ขวบแล้วมัมมี่กังวลใจใครมากที่สุด
ทาร่าแต่จริงๆสองคนเนาะเพราะว่าเออปกป้องก็เล็กอ่ะอาจจะถ้าตกใจอาจจะร้องเสียงดังแต่ถ้าทาร่าอาจจะเตรียมใจได้
ค่ะ แต่ถ้าทาร่าคือถ้าไม่เอาไม่เอาเลยเนี่ยเด็กปัญหา
ใช่ ก็เราก็ฝึกกับเขานะที่บ้านว่าเราไปหมอฟันเดี๋ยวอ้าปากหน่อยอย่างเนี้ยเออ
ค่ะ หอมเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมาคุณแม่ค่ะ ถ้าจะพาลูกมาหมอฟัน ห้ามโกหก ว่าพามาเที่ยวสวนสนุกหรือว่าอะไรบอกเขาไปเลยว่าเราจะมาหาหมอฟันนะ แล้วหมอฟันลูกจะเจออะไรบ้าง ซึ่งช่วงเวลาก่อนที่เราจะพาลูกมาเนี่ยให้เล่านิทานไปก่อนค่ะ ช่วงนี้หอมเล่านิทานเรื่องฟันนางฟ้า บ่อยมาก ฉะนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องเตรียมตัววันนี้เราจะลุ้นกันว่าเด็กมาเจอหมอฟันครั้งแรกจะเป็นยังไง แต่สำคัญค่ะ คือร้านหมอฟัน เราจะเลือกร้านอะไรดี คือหอมก็โพสต์ใน ไอ จี ก็มีคนมาตอบเยอะมากเลย แล้วก็มีหนึ่งร้านที่น่าสนใจ เป็นร้านหมอฟันเด็กโดยเฉพาะ เขาชื่อว่า Kids Homey Dental Clinic ร้านเขาเนี่ยตกแต่งแบบเอาใจเด็กเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเด็กพอเห็นร้านนี้เนี่ยเข้าปุ๊บมีปฏิกิริยาไงบ้างไปพร้อมไหมคะมาเมะ
พร้อม
Let's go ตอนนี้เอาตรงๆนะคะ สองแม่ลุ้นมาก เพราะว่า ทาร่าเป็นคนไม่เอาคนนอกเลย แต่ตอนนี้คือเหมือนเหมือนเขาเล่นกับคุณหมอได้ละ แม่แม่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับหมอเฮาส์นะคะ เป็นทันตแพทย์เด็กนะคะ สวัสดีค่ะหมอเฮาส์เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ
ภาษาอังกฤษเนาะก็เรียกว่า dentist ภาษาจีนก็คือยาอี
หมอฟันนั่นเองค่ะ คุณหมอคะทันตแพทย์กับทันตแพทย์เด็กเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับทันตแพทย์ส่วนใหญ่ถ้าเราเรียน หก ปีนะฮะแล้วก็ไปต่อเฉพาะทางทันตแพทย์เด็ก
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเฉพาะทางใส่ฟันปลอม จัดฟัน รักษารากฟันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออุ้ยนางก็มีเอกของนางไปเอกรากเทียมเอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับลูก ดูเห็นอยู่สุดยอดครับ
ก็คือถ้าหมอฟันเอ่อสำหรับผู้ใหญ่กับเด็กอ่ะจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันใช่ครับ
ทำไมคุณหมอเลือกไปทางเด็กเลยอะหอมว่ามันน่าจะยากกว่าไหมคะ
ทำฟันเด็กเนี่ยเรามีความสุขที่สุด ก็เลยเลือกมาเรียนต่อเฉพาะทางของทันตกรรมเด็กนะครับ
อืม ค่ะพอเราจะมาเรียนเฉพาะทางเป็นทันตกรรมเด็กแล้วเนี่ยต้องเรียนรู้อะไรบ้างที่แตกต่างจิตวิทยาต้องเรียนไหมหมอ
ใช่ครับ
จิตวิทยาเด็กเลย
หลักๆหลักๆเนี่ยต้องรู้เรื่องจิตวิทยากับพัฒนาการเด็กขวบหนึ่งสองขวบสามขวบไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเขามีเขามีพัฒนาการที่ที่ที่แตกต่างกัน
ทำยังไงให้เด็กมาเราไม่ไม่กลัวหมอฟันต้องอายุเท่าไหร่ถึงควรมาพบหมอฟัน
ใช่ใช่
มาพบหมอฟันได้ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้น
อ๋อหม่ามี้ไม่ใช่สองขวบนะ
อ๋อกี่ขวบนะ
คือฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นให้มาพบหมอฟันก่อน
ใช่ครับเจ็ดแปดเดือนก็มาได้เลยครับ
โอ้ ไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วเจ็ดแปดเดือนเขาจะยอมอ้าปากให้เราอ่ะคุณหมอหรือเราก็แหกตาเขา
ลองลองลองแน่นอนครับลองแน่นอน
ค่ะแล้วคุณหมอทำยังไงเด็กร้อง
<laughs> คือตอนมาตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นเนี่ยมาก็จะมามาคุยกันส่วนใหญ่ก็จะมาคุยกับพ่อกับแม่เป็นหลักเลี้ยงลูกยังไงให้กินนมยังไงมีนมขวดไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ดูแลทำความสะอาดฟันยังไงบ้างเพราะว่าถ้ามาตอนนี้ครับมันจะเป็นเรื่องป้องกัน
อ๋อ
ไม่ให้ฟันผุ แต่ทำฟันเนี่ยร้องแน่ๆสมมติต้องทาฟลูออไรด์หรือจำเป็นต้องทำอะไรเนี่ยร้องตลอด
เรามาช้าแล้วพอเป็นอะไรไหมคะเนี่ยแต่อย่างตอนนี้เราคือสามขวบกับสี่ขวบ
ถ้าดูแลมาดีฮะก็ไม่มีไม่มีปัญหาไม่เป็นไรแต่จะทำฟันจริงๆได้ต้องสามขวบนะครับหมายถึงว่าทำฟันโดยไม่ร้องคนนี้ไม่ร้องแน่นอน
ค่ะ อ่า คนนี้ทาร่าไม่ร้องแน่นอนเหรอคะ
ใช่ไหม
เออ
ไม่ร้องเนาะ
การทำฟันครั้งแรกอย่างสมมติเนี่ยหอมมาเนี่ยสามขวบสี่ขวบอย่างเงี้ยต้องทำอะไรบ้างคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เด็กเด็กจะกลัวในสิ่งที่เขาไม่รู้จักอะครับ
ค่ะ
หมอฟันเด็กก็จะไม่ไม่ลงมือทำเลยแต่ว่าเขาจะมีเทคนิคเขาเรียกว่า
อ่า
tell show do
ค่ะ
บอกก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
นะฮะแล้วค่อยทำจริงตัวอย่างสมมุตินะจะขัดฟันน้องเขาอะฮะหมอก็จะหยิบเอาตัวที่ขัดฟันเนี่ยที่มันเราเหยียบสวิตช์แล้วมันจะหมุนเราก็จะบอกเด็กว่าเนี่ยเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้านะให้เด็กจับดูว่าขนแปรงก็นิ่มๆเอ้ยตัวยางเนี่ยนิ่มแล้วก็ขัดเล็บเขาเขาจะรู้สึกอ๋อทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่ได้อันตรายแล้วพอขัดจริงในปากเนี่ยเขาก็เขาก็
อืม มันไม่ได้อันตราย
happy อย่างตอนที่หมอจะฉีดน้ำสมมติเราต้องทำเคลือบร่องฟันทำนู่นนี่ต้องมีฉีดน้ำในปากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ฉีดน้ำที่มือเขาก่อนอ๋อหมอมีปืนฉีดน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะสนุกมากครับเวลาทำฟันก็จะสนุกมาก
เราก็ตื่นเต้น
เออเนี่ยเริ่มกังวลใจแทนแทนลูกเราเนาะ
<laughs> เขาเก่งกว่าที่เราคิดครับ
ใช่แต่แบบแต่คือพอเขามาแล้วเขาเล่นกับคุณหมอเนี่ยเอาตรงสองแม่นี่ตกใจมาก
ใช่ครับ
ใช่ตกใจ
อืม
เออเซอร์ไพรส์เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราจะ
เลยอืม
เริ่มไปห้องนี้เลยไหมคะ
ได้ครับ
ขั้นตอนคุณหมอต้องยังไงก่อนพ่อแม่ต้องอยู่ในห้องได้ไหมหรือว่าไง
อยู่ให้อยู่เลยครับ
ให้
ต้อง
ให้
อยู่นะ
ต้องอยู่
อยู่เลยให้อยู่เลยครับที่พ่อแม่ต้องทำคือให้กำลังใจเขาแบบอย่าเยอะเกินเช่นสมมติว่าตอนทำฟันอยู่เนี่ยถ้าเด็กบางคนรู้สึกกังวลเนี่ยก็ให้แม่จับจับขาไว้ตอนหมอคุยกับเด็กเนี่ยก็ปล่อยให้หมอคุยไป
คะให้อยู่ คุยกันไม่ต้องแทรกโอเค
อ่าฮะพ่อแม่บางคนเนี่ยแบบว่ากังวลมากก็ช่วยหรือ
เออ
ลุ้นลูกก็ช่วยลูกตอบอะไรเงี้ยฮะ
อยู่ข้างๆก็พอนะแบบ
เออ
ใช่ครับใช่ครับคล้ายๆเป็นกำลังใจแล้วให้หมอคุยเป็นหลัก
อ่า อ่าเหมือนกัน
แล้วยิ่งถ้าพ่อแม่แบบว่าพยายามจะช่วยลูกมากๆเนี่ยลูก
ลูกจะรู้แล้ว
เฮ้ยมันต้องน่าอันตรายแน่เลยแม่ถึงกังวลขนาดนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่ะคำว่าตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นภาษาอังกฤษก็คือคำว่า
Excited ภาษาจีนด้วยไหม
อ่าภาษาจีน
<laughs> 好兴奋哦
ตรงข้ามกับตื่นเต้นก็คือผ่อนคลายผ่อนคลายภาษาอังกฤษก็คือ
Relax แล้วภาษาจีนก็ฟัง轻松
อ่า อ๋อ relax โอเค
เออ
ทาร่ามาตรวจฟันกันลุงหมอถามก่อนแปรงฟันเก่งไหม โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมได้ไหม
อ่
ได
ได้ไหมเดี๋ยวโชว์แปรง้ฟันให้ลุงหมอดูหน่อยเนาะ
า
เว้ย
นะโอเค ลุงหมอจะให้ ทาร่าแปรงฟันให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ทาร่าแปรงฟันเองไหมหรือว่า
แปรงฟันเองด้วยแล้วก็แม่จะแล้วพ่อจะเช็ค
แปรงซ้ำสองหนเลยครับ
เด็กเริ่มแปรงเองตั้งแต่กี่ขวบคะคุณหมอ
จริงๆเด็กสองสามขวบอ่ะเขาให้เขาให้เขาถือแปรงกัดเล่นได้
อ๋อ
แล้วพอสามขวบเป็นต้นไปเนี่ยเราก็สอนวิธีแปรงให้เขาแต่ว่าไม่คาดหวังความสะอาด
โอเค
คาดหวังให้เขาได้ได้ลองฝึกแล้วเราก็
อืม
เราก็แปรงซ้ำ
ใช่ใช่เหมือนกัน
แปรงซ้ำไม่สะอาดใช่ครับ
ใช่
โอเคอ๋อ
ใช่ครับแป๊บนึงนะหมอขอที่นอนลงก่อนเจ๊ เดี๋ยวเรานอนแปรงฟันกัน
อุ้ย
นอนแปรงฟัน เนาะ โอเคหนึ่งสองสามเจ๊เสร็จแล้ว อ่านอนลงได้นอนอย่างนี้ยุบดีมากเก่งมากเลยอ่าลุยแปรงฟันให้ดูหน่อย ใช่แปรงเลย ปกติอะครับถ้าให้เขาเด็กเขากัดฟันนะแล้วแปรงถูไปถูมาจะได้บนล่างพร้อมกัน
ว่าเก่งนะทาร่า
เอ๊ะแล้ว pokpong จะทำได้ไหมนะทาร่าได้แต่ pokpong นะ
โอเคเสร็จแล้วนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใส่อย่างนี้กัดเหมือนเดิม ลุงหมอให้ดูอะไรลูกอันนี้คือกระจกใช่ปะอันไหนใหญ่อันไหนเล็ก อันนี้ใหญ่อันนี้เล็กใช่ไหม อันใหญ่เป็นของใคร อันใหญ่เป็นอันใหญ่เป็นของทาร่าลูกอันเล็กเป็นของลุงหมอนะถือคนละอันเนาะเนาะอันนี้คืออะไรรู้ไหม ที่นับฟันนี่เอาแบมือมานะลุงหมอนับนิ้วกันนะ ดูว่ามีกี่นิ้วเนาะนับพร้อมกันนะหนึ่ง มีกี่นิ้วทาร่ามีกี่นิ้ว ห้านิ้วใช่ไหมมานับฟันกันมานับฟันกันหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
โอ้ไม่ฟันเยอะจัง
สิบ ฟันนางฟ้าเยอะแยะเลย
เนาะ มีด้านในฮะที่ต้องช่วยแปรงให้เขาอะครับ
มันไม่สะอาดเหรอคะ
ใช่ฮะเดี๋ยวหมอให้ดูเดี๋ยวหมอให้ดูครับ
อ๋อโอเค ได้ค่ะ
จะเห็นเหงือกแดงๆ
อืม
อ่าพอเหงือกอักเสบเหงือกแดงๆแล้วก็มีคราบจุลินทรีย์ถ้าเราเขี่ยเราก็จะได้เชื้อโรคเนี่ย
อ๋อ โอ
อ่าเชื้อโรคออกมานะฮะเวลาแปรงฟันให้เขาเราก็จับเขานอนหนุนตักนะฮะใช้นิ้วเนี่ยฮะแหวก
้ ค่ะ อืม อืม อืม
พอแหวกเสร็จเนี่ยเราแปรงด้านนอกก่อนถูไปถูมาเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
สักยี่สิบครั้ง พอสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็แปรงด้านใน
อืม อ๋อ
คนนี้เขาเก่งมากเลยนะ
เก่งมากเลยอะค่ะ
ใช่ อยู่นิ่งเลย
เก่งมาก ภาระใกล้จะเสร็จแล้ว
ก็จะแปรง ด้านหน้าด้านข้างหน้าก็เหมือนกันนะถูด้านนอกแล้วก็ถูด้านใน
ค่ะ ค่ะ
ทาร่าเก่งเขาไม่เอาลิ้นดันเด็กบางคนลิ้น
เก่ง
โอ้ pokpong ลิ้นดันมากค่ะ
ดันจะแปรงด้านในยาก
ต้องจะกิน
แปรงยากมาก
มาก
เข้าไปด้วยอ่ะ
บ้วนน้ำหนึ่งทีค่ะผมเก่ง
โอเคบ้วนนะ
โอเคบัวนางเย้โอ้ลุกขึ้นอ๋อ
เก่งมาก บ้วนน้ำกุ๊กกุ้ยหนึ่งที
บ้วนปาก
วู้
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรกาโก
ภาษาจีนได้ไหมคะ
ภาษาจีนเรียกว่าชู่โข
แม่ทาร่ากดไหม กดน้ำกดน้ำไหล โอเค เอาบ้วนอีกทีนะ
ไหนดูซิฟันสะอาดยังนี่ดูซิฝีมือทาร่าเองสะอาดแล้วเนาะ นี่ ลุงหมอมีแปรงสีฟันไฟฟ้าด้วยลุงหมอให้ให้จับแปรงสีฟันไฟฟ้าลุงหมอก่อนนิ่มหรือแข็งนิ่มนิ่มใช่ไหมเวลาแปรงฟันจะจักกะจีนะลูกลองดูนะห้ามหัวเราะเสียงดังนะดูหมอตกใจ นี่ดูนะเดี๋ยวหมอขัดเล็บให้ปูดหมุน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  จักกะจีปะ จักกะจีปะ จักกะจีปะนิดนึงเนาะลุงหมอใช้เนี้ยแปรงฟันทุกซี่ให้เลยเนาะแล้วพอฟันสะอาดเสร็จเนี่ยลุงหมอก็ทาฟลูออไรด์ให้ โอเค โอเคอ่าดูนะจักกะจีปะ จักกะจีปะ จักกะจีเนาะ จักกะจีจักกะจีจักกะจีนี่แปรงฟันนี้ เนาะ
อุ๊ยแปรงไฟฟ้าดีจัง
ขอ ขอใส่ยายาสีฟันนิดนึงนะ อันดีนะครับ
โอ้
ก็
อุ้ยคุณหมอชมว่าฟันสวยฮาร่าคุณแม่บอกแล้ว
ก็แนะนำวันวันนี้ทาฟลูออไรด์ให้ส่วนฟันกรามอะหลุมร่องฟันนะครับมันก็จะลึกมันก็จะมีวิธีป้องกันไม่ให้ผุโดยใช้พลาสติกเป็นซีลปิดร่องคราวหน้ามาก็ค่อยมาเคลือบพลาสติกปิดหลุมร่องฟันคราวหน้าก็จะมีฉีดน้ำมีเป่าลม
อืม อ่า
ก็ค่อยๆเพิ่มความยาก
โอเค
อ๋อค่อยๆให้เขาชิน
น้องก็จะร่วมมือได้
ค่ะ
ลุงหมอทาระบายสีฟันให้ฟันแข็งแรง แล้วก็ระบายฟันนี่ฟันสวยเลยเห็นไหม อันนี้จะเป็นการป้องกันฟันผุ
ฟันผุภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
อ่า อร่อยไหมทาไปสองซี่แล้วอร่อยไหม
Tooth decay
ปิดปากก่อน
อ่
ปิดปากคือน้ำลาย
อืมภาษาจีนเรียกว่า
า
อร่อยปะ
จู้หยา
อร่อยปะ <laughs> อ่าทาทุกซี่นะแล้วเสร็จอ่าโอเคอ้าปากจ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยคือน้ำลายได้เลย ห้ามกินน้ำห้ามบ้วนน้ำครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็กินน้ำกินข้าวได้นี่เก่งมากลุงหมอให้รางวัลคนเก่งเนาะ ขอลูกโป่งจ้า
โอเคเสร็จแล้วค่
คือลงทางเดิมนะครับระวังร่วง
โอเค
ะ โอ้ยเจเจ
อ่ะ กลายเป็นคนนี้ง่าย
อยู่ดันเสร็จแล้ว
น้องเก่งมากครับ
อุ้ย ว้าว นี่ตัวอะไรคะ What is animal? Dinosaur. โอเค
ภาษาจีนเรียกว่าคงหลง
โอเค
<laughs>
อ่าดูซิแปรงฟันสะอาดป่ะ
<laughs> อ้าปาก
นี่โอเค เดี๋ยวกระจกส่องดูฟันหน่อยนะว่าฟันสวยไหม โอ
อ๋อ
้ ขอดูฟันแป๊บเดียวว่าฟันสวยไหมเนาะอ้าปากเก่งเก่งมากโอเค ฟันยังขึ้นไม่ครบเนาะเชิญคุณแม่ดูตรงนี้นิดนึงอ้าปากตรงคอฟันเนี่ยก็จะมีขาวๆขุ่นๆเขา
ค่ะ เขาแปรงฟันยากอะค่ะคุณหมอ
คือ
เขาชอบลิ้นดัน
เวลาแปรงฟันได้ไม่สะอาดหรือเขาไม่ยอมให้เราแปรงบวกกับกินขนมเยอะครับ
ค่ะ
ตรงคอฟันก็จะมีเชื้อโรคสะสมแล้วก็ถ้ากินขนมเยอะด้วยตรงนั้นก็จะกลายเป็น
ค่ะ
สีขาวขุ่นๆนะครับ
เออเออ
หมายถึงว่าฟันเริ่มผุพอเป็นขาวขุ่นๆนะครับก็แค่ว่าเริ่มผุแล้วถ้าแปรงฟันได้ดีลดขนมไม่บ่อยมากเนี่ยขาวขุ่นๆก็จะ ก็จะคงที่หรือหายไปได้เลยนะกลับไปปกติได้ของของปกป้องเนี่ยอายุน้อยไปนิดนึงถ้าสามขวบกว่าเนี่ยจะรู้เรื่องก็เดี๋ยวจะทาฟลูออไรด์ให้เลยแล้วจบถ้าเด็กเล็กนะฮะเท่านี้เนี่ยก็
อ่า
skip บางอย่างไปเพราะเป้าหลักเราอยากให้เด็ก happy กับการทำฟันนี่เก่งแล้วนะครับบางคนก็ร้องร้องเยอะกว่านี้อีกนี่ถือว่าโอเคอ่ะระบายสีฟันกันก่อนกลับบ้านนะแล้วค่อยกลับบ้านนะอ่าแล้วนะระบายสีฟันแล้วนี่เห็นเปล่าหมอระบายสีฟันแล้ว
จริงเหรอคะ
นี่หอมๆนะ ฟันจะได้แข็งแรงโอเค อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยโอเคใช้ได้เลยเก่งมากเรียบร้อยอ่ะทาข้างนี้บ้างทาข้างนี้บ้าง
อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อยเนาะโอเค
อร่อย อายา
อร่อยภาษาอังกฤษว่า
โอเค
delicious ภาษาจีนเรียกว่า 好吃
เดี๋ยวข้างล่างนะ
อ่า
อะไร
อร่อยมากเลยเนาะใช่ไหม
อร่อยอร่อย
เสร็จเรียบร้อยเลย
อร่อย
ใช่ลงได้ปุ๊บ
อร่อย
ขอบคุณครับลุงหมอก่อน
โอเค
สวัสดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับก่อน
ขอบคุณครับมือประกบ
วันนี้เก่งมาก
โอเคคุณหมอแนะนำวิธีแปรงฟันให้กับเด็กๆ
เยี่ยมเลย
ให้คุณแม่เป็นข้อมูลว่าเขาควรจะแปรงฟันยังไง บางทีก็อาจจะแปรงฟันแบบ
ผิด
หลักหลักๆเนี่ยฮะสำคัญที่สุดคือที่หนึ่งคือต้องบีบยาสีฟันให้ถูกต่ำกว่าสามขวบฮะเราใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์นะฮะ
เนาะ
หนึ่งพัน พี พี เอ็ม แล้วบีบเท่าเม็ดข้าวสารพอสามขวบขึ้นไปเนี่ยบีบเท่าไม่ได้ข้าวโพดก็ได้ครับใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ตอนนี้ปกป้องมีปัญหาเรื่องกินหรือกลืนยาสีฟัน
แล้ว บีบให้น้อยครับแล้วเช็ดออกที่เหลือกลืนไปบ้างปลอดภัย
เราแปรงแล้วพอแปรงเสร็จเราต้องบ้วนน้ำปกติไหมคะ
ไม่บ้วนครับ
ไม่บ้วนเหรอคะ
เช็ดฟองออก
แค่เช็ดฟองออกไม่ต้องบ้วน
เดี๋ยวนี้ครับที่เขาเรียกกันเรียกแปรงแห้งอะครับ
ค่ะ
หมายความว่าปกติ
ให้ฟลูออไรด์มันเกาะในฟัน
ใช่ใช่ครับแปรงฟัน
อ๋อคือไม่ต้องไม่ต้องบ้วนปากเหมือน
ถ้าบ้วนฟลูออไรด์ก็ออกไปใช่ไหมคะคุณหมอ
บ้วน อ๋อ
ใช่เหมือนเหมือนเราทาฟลูออไรด์อย่างเงี้ยฮะก็ครึ่งชั่วโมงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินอะไร
อ๋อ
คล้ายๆกันนะแปรงฟันเสร็จเนี่ยไม่ให้กินอะไรถุยถุยถุยฟองออกถ้าเด็กเล็กเราก็เช็ดให้เขาช่วยให้เกิดการซ่อมซ่อมแซมฟันได้ดีมาก
แล้วในเคสของผู้ใหญ่ล่ะคะ
บีบเต็มแปรงแล้วแปรงแล้วก็บ้วนหรือไม่บ้วนแล้วแต่ครับแล้วแต่แต่ละคนถ้าผู้ใหญ่คนไหนที่พบว่าฟันผุง่ายอันนี้แนะนำว่าอย่าบ้วนถุยฟองออกเฉยๆเลย
อ๋อ อ๋อ มันจะไม่มีเรื่องเคมีเข้าไปในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีนิดหน่อยเรื่องไอ้ตัว เอส แอล เอส นะฮะไอ้พวกที่เป็นสารทำให้เกิดฟองถ้าเทียบแล้วฮะถมฟองออกหรือถุยทิ้งเนี่ยฮะประโยชน์จากฟลูออไรด์มากกว่ามากกว่าข้อเสียพวกที่ใส่อยู่นิดๆหน่อยๆ
เยอะกว่า อ๋อโอ้เราเราถูกสอนมาว่าให้บ้วนเยอะๆจะได้สะอาด
ใช
อันนี้คือ่ผิดนะคะใช่ไหม
ใช่ครับ
เราบ้วนก่อนแล้วก็ล้างด้วยแบบหลายรอบ
บ้วนเออบ้วนก่อนบ้วนหลังอีก
สิบสิบปีมานี้ในระดับโลกเขาก็เปลี่ยนนะฮะเขาแนะนำให้แปรงแห้งกัน
ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณแม่เนาะเพราะอย่างเราเองอะเราก็บางทีเราก็ลืมไปว่าลูกเนี่ยต้องมาหาหมอฟันแล้วตั้งแต่เขามีฟันน้ำนมซี่แรกนะคะ
ใช่
อืม
วันนี้ขอบคุณหมอเฮาส์มากๆนะคะขอบคุณค
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ข่
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อบคุณค่ะคุณหมอเฮาส์
ราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยค่ะแม่ๆคะถ้าแม่ๆสนใจนะคะเขามีสองสาขาค่ะคือสาขากาญจนาภิเษกนะคะกับสาขาแอมพาร์คจุฬาค่ะใครสะดวกทางไหนนะคะก็สามารถไปได้เลยค่ะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะหรือว่าจะเข้าไปดูใน Facebook เขาก่อนก็ได้ค่ะ Homey Kids Dental Clinic นะคะหรือว่าจะ ไลน์ที่ at Homey Dental Clinic ค่ะส่วนวันนี้เราได้คำศัพท์อะไรบ้างไปดูกันท้ายรายการเลยค่ะเด็กๆ มาขึ้นรถยนต์ขับรถยนต์เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย
เปิดประตูรถก่อน
เปิดประตูรถ
เปิดประตูรถก่อน
ดูว้าว
อ้าวขึ้นได้เลยครับ
ไปเลย ปิด
<laughs> เปิดก่อนเปิดก่อนจึ๊
โอเค
บอ่าขึ้นได้โอเค
ไป นอนเลยบึนบึน
อ่านั่งเลยครับ ปิดปิดประตูก่อน
ปิดประตูปกป้องกดปิดประตู
pokpong กดปุ่มนี้อืม
โอเคประตูปิดแล้ว
อ้าวเปิดไฟอันนี้เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟปุ๊บอ่าโอเค
เอ อ
ใช่เปิดนี่
วู้
รถวิ่งแล้วรถวิ่งแล้ว
รถวิ่งรถวิ่ง
โอ้ ไม่เอาเหรอโอเคอ่ะงั้นปิดปิดเครื่องปิดเครื่องปิดเครื่องอ่ะปิดเครื่องละเป็นไดโนเสาร์ดีไหม
โอ้ไม่ชอบเสียงดัง เอาไปไดโนเสาร์นะไปหาไดโนเสาร์ป่ะ
เป็นไดโนเสาร์เนาะ เนาะอ่ะไปย้ายไปไดโนเสาร์กัน